สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม หญ้าก็จัดไข่งามครับ แต่ว่าขาดน้ำ เดี๋ยวถ้าจะได้สูบน้ำเข้าหดแล้วครับ หญ้าเนเปีย เท่าปลูกไว้ก็งามเหมือนกันนะ ช่วงปลาทรายมันงามขนาด ควาย ควายน้อยลงกินตลอดนะครับนี่ ก็ยังงามอยู่นะ ตอนใดที่มันเหลืองๆเนี่ยมันจะไปงามช่วง หน้าฝน อ๋อ มาได้มาตัดหญ้างูน้อย ติดเดียวครับ พอหญ้าข้างห้วยมัน สูงท่วมหัวแล้วครับ หญ้าโวยด้วยนะในเปียนี่ นี่พอที่ผมปลูกไว้ ตั้งกอมาแล้วครับ นี่ ที่ผมปลูกแบบสามสี่ตอนใส่ด้วยกัน นี่ควายกับงัวลงมากินตลอดนะ ควายน้อยงัวน้อย ตั้งให้จะเป็นคนเฒ่าปลูกมันปลูกกำตอน แบบนี้จะได้แน่นได้ที ต้นใหญ่ครับ ดินมันเป็นดินทรายเนาะ งาม ดินที่หญ้าเนเปียจะงามเหมือนครับ ต่างจากดินแข็งๆนะ ดินแข็งดินเหนียวนี่หญ้าเนเปียบ่ค่อยงาม เดี๋ยวมันผูกอาจจะได้สูบน้ำฮดครับ เครื่องก็ไม่ได้เตปิกแต่ ตั้งไว้นี่ก็เป็นเดือนแล้วครับ น้ำห้วยยังมีอยู่ เดี๋ยวได้สูบใส่แน่ รอฝนตกนี่มันมาตกแล้วครับ เดี๋ยวต้องตัดหญ้ามันนี่ขวางไป ช่วงมาเจ้านี่อากาศมันเย็น น่าจะได้น้ำหมอกน้ำเหมยอยู่ ความชื้น มันมี หญ้าไว้ขนาดครับนี่ ผมไม่ได้มาตัดเลย คนเฒ่ามันก็ไปตัดหญ้าตั้งอื่นเนาะ สูงท่วมหัวแล้วเนี่ย อืมเดี๋ยวต้องหาเวลามาตัดครับ ให้มันแตกหน่อไหม มันอยู่ใกล้น้ำ ความชื้นไอน้ำมันขึ้นได้ครับ ขึ้นถึง ใกล้น้ำห้วย น้ำยาง ไอดินขึ้นไป ไอน้ำจากดิน ก็งามอยู่นะ คนเฒ่ามันปลูกห่างครับ ถ้าปลูกทีนี้มันจะงามงามกว่านี้ มันจะแน่นกว่า เมื่อกี้มีหมอกควันเต็มไปหมดครับควันไฟ ตอนนี้ลม ควันไฟ ออมหัวโต่งหัวมดแล้วครับ เมื่อคืนครับน่าจะมาถึงแถวนี้แหละ เราต้องสั่ง คนเฒ่าไว้ก่อน ถ้ามันไหม้มาถึงนี่ต้องมาพอครับ ว่าใบซักมันหล่นอยู่ ติดกับขอกงัวเลย อากาศมันแห้งแล้วก็มีไฟไหม้นี่มันจะลมแห้ง ลมมันก็ กระโชกเข้าหาเปลวไฟ ตรงนี้ก็ห่านลงมากินด้วยนะ ห่านแล้วก็ควายน้อยลงมากิน คนเฒ่าปลูกไปไม่ได้รดน้ำมันกำเตือนนะ วันนี้ก็ไปขนเอาเพียงแห้งมามันน้อยครับ พอดีว่ามีขี้งัวแห้งเอาไปแลกกันมา ขอซื้อมันก็ไม่ได้ขายนะ แลกขี้งัวเอา ขอบคุณจัดนักครับ ได้มานักอยู่มันจะกินได้หำสักเดือนอยู่ครับ จากที่ เพียงแห้งจะหมด ก็ช่วงนี้ก็จะเบาเพียงแห้งลงไปครับเพราะว่า เล็มหญ้าซะส่วนใหญ่แล้วก็คนเฒ่ามันเกี่ยวหญ้ามาให้ กลัวเพียงแห้งมันจะหมดนะ เลยเบาไปหน่อยหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้หญ้าเนเปียเริ่มขึ้นละ คิดว่ากลางเมษานะน่าจะดีขึ้นแฮม นี่ก็ไฟมีอย่างเล็มนะครับมีหญ้าสั้นๆลกกินอย่างได้ก็ลกไปก่อน น่าจะฮดน้ำครับคุณถูกนะฮดน้ำอย่างเดียวเลย นี่ก็ไม่ได้ฮดน้ำ โอ้ ยาวเร็ว จะตัดได้แล้วนี่ มา โอ้โห สูงเต่า เกือบอกแล้วครับเกือบบูดละ ตัดได้แล้วครับนี่ โอ้ผมก็ไม่ได้มาพอเลย ตัดได้รอบละ แต่ก่อนจะตัดก็ต้องรดน้ำก่อนครับ ให้ดินมันมีความชื้นก่อน คราวแรกผมก็จะอันละ รดน้ำเสร็จ รดน้ำประมาณสองวันครับ รดน้ำเสร็จก็ ตัด ตัดเสร็จก็รดน้ำรอบหนึ่ง นี่ได้แค่น้ำฝนน้อยเดียวครับ ก็ถ่ายแล้ว แถวนี้จะเป็นหญ้าไซไว้นักนะ หญ้าวันนี้ก็ตัดได้ละ เริ่มเริ่มมีหญ้ากินนักขึ้นครับ พอเข้าเมษา หญ้าขนนี่บ่ผ่าน ตัดแล้วนอบ่นักครับ บ่ผ่าน ในความคิดผมนะ จบเลยหญ้าขนปล่อยให้มันอยู่ตามธรรมชาติไป มันต้องเอามาปลูกครับ ตัดได้ละ เดี๋ยวให้มันสักสองสามวันจะตัดให้กินนะครับ จะเริ่มตัดตั้งแต่ฝั่งปุ้นมาก่อน นี่ก็วานขี้ไส้เดือนนะแต่มันดูเขียวๆนี่ ทีนี้มันจะเหลืองเหลืองหมดเลย วานขี้ไส้เดือน ขี้ไส้เดือนก็มาจากขี้งัวนะครับเอาไปแจ่น้ำแล้วก็ไปเลี้ยงไส้เดือน แล้วก็มาวาน มันก็เขียวนะเขียวกว่า เฮาบ่ได้วานอย่างเลย ถ้าเฮาวานขี้งัวเพียวๆเนี่ยบางทีหญ้าเม็ดหญ้าที่งัวกินเข้าไปที่ควายกินเข้าไปเนี่ยมันจะติดไปตัว มันจะหญ้าในแปลงมันจะมีหญ้าผล เวลาเราตัดไปปลูกมันจะบ่ค่อยงามเท่าใด แต่ถามว่าวานได้ก็วานได้ครับ วานได้หมดแหละ นกเอี้ยงจะมาเลี้ยง <coughs> รอฝนตกใส่อย่างเดียวครับนี่ผมไม่ได้รดน้ำเลย ยุ่งครับ นี่ก็ไล่ตัดออกได้ละ ไล่ตัดไล่เกี่ยวออกตัว เดี๋ยวไปพอของ ให้หนูกินแบบนั้นนี่ นั่น ว่าละ ดู นี่ตัดตัดตัดใช้เครื่องตัด งมงเพื่อควายครับควายกินหมดแล้ว มันไม่ค่อยเลือก แค่หั่นหญ้าเนเปียในมือต้นเดียวมันก็พอหาแล้วครับ เดี๋ยวหน้าฝน หน้าฝนปีนี้ละจะได้กินดี เพราะว่าคนเฒ่ามันปลูกไว้ให้นัก บวกกับของเก่าครับ ใครจะกิน เดี๋ยวมันจะจนกันมั้งจนกันหัวปะเทอะหมดนะสองตัวนี่ ตัวหนึ่งก็จะกินไปตัวหนึ่งก็จะบ่ให้กินเอาเอาเข้าไป เนี่ยกลางห้องนี่ก็ยาว ควันไฟ สันนี่ น่าจะไหม้ละ แต่สันนี่นี่ไหม้แหวดมาหมดแล้วครับ เหลือละ ฝั่งนี้ไหม้หมดแล้วนะ ไหม้หมดละ ขึ้นพอแปลงเล็มตรงบนหน่อย มันก็พอเนี่ยในเปียตัว พอได้ขึ้นมาเป็นติดแล้วครับ โอ้นี่นี่ ไม่ได้กินครับ แค่เบิ่งให้มันตายก็ถือว่าโอเคละ เพราะว่าดินนี่ เป็นดินสากน้ำท่วม แห้งสุดๆครับ ไก่ปลา น่า ชอบกินแต่วันนี้แหละ ชอบกินเม็ดหญ้าครับ นี่ก็แห้งเหี่ยวหมดละ ไว้แปลงเจื้อครับ ปลาปลาข้อปลากั้ง มีอยู่เด้อ ห้วยนี่ ใบไม้ก็เริ่มพัดใบแล้วครับ เปลี่ยนใบแล้ว น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีครับ รัฐบาลชุดใหม่ก็น่าจะใกล้ ใกล้ได้หันละว่าเป็นไผ โอ้ ตัดได้แล้วตัดได้แล้ว ถึงมันจะ บ่ค่อยงามแต่ได้แต่ก็ตัดให้กินได้อยู่ นี่ก็บ่ได้มาหดน้ำซ้ำเลยนะ แห้งสุดๆครับ แต่หญ้าก็บ่ตายนะ เมื่อวันก็อุณหภูมิประมาณสามสิบแปด สามสิบเก้าครับ แล้วก็ หันตั้งที่มันโล่งๆนี่เนาะ มดดำมันจะเดินผ่านช่วงเวลา ประมาณเที่ยงปลายบ่ายโมงนี่ถ้ามดเดินผ่านนี่ตายหมดครับ บ่เหลือครับ มดมันจะตายงอตายหมดเลย ตอนนี้ไฟมาตรงนี้แล้วครับ โอบหัวนี่ละ โอบสันตรงไว้หมดละปุ่น อ้อมไปหมดแล้วครับควันไฟมาหมดละ สุดๆแล้วครับ สุดท้ายแล้วธรรมชาติก็จะลงโทษเราเหมือนกัน ก็ สู้กันต่อไปครับ เดี๋ยวต้องเอางัวขึ้นมากินหญ้าหมู่นี่ครับ ควายมันไม่ค่อยกิน ลูซี่ก็จะปลอมหญ้าหมู่นี่ครับขึ้นมา ลูซี่ยังเหลือนักอยู่ครับ เนาะ หนามมันขึ้นนักละ ควายมามันก็ไม่ค่อยเล็ม งัวจะเล็มดีแล้วก็ทนห้อนตัว ควายมันห้อนครับมา อืมหญ้าค้างห้อยนี่ก็ตัดได้ละ หมู่นี้นี่ก็พักแปลงไปก่อนมาตัดเตือครับ ปล่อยมันก่อน นี่เดี๋ยวขยับเชือกออกไป แล้วก็งัวมันได้เล็ม น่าจะได้อยู่ งัวมันชอบครับเนี่ยมันนี่ จะเล็มดีนะเล็มจนหมดเลย เมื่อก่อนในสวนผมนักขนาดเลย ได้งัวได้ควายนะครับจ่วยเล็มจ่วยกิน แปลงแพงโกล่าแปลงบนนี่ก็ ยังไม่ตายครับ แต่ว่า มันก็บ่ใหญ่แล้วครับ มันจะแค่นนี่ละ สภาพ บางส่วนก็แห้งนะแห้งกรอบเลย แห้งตายครับเป็นโม่งเป็นโม่งนะ ต้อง ทำใจครับช่วงหน้าแล้ง เดี๋ยวไฟก็จะไหม้ลามมาหมดเลยแถวนี้ ความชื้นก็จะหายไปแฮม อิดใจเด้อ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ปามาสำรวจแปลงหญ้าครับ แล้วก็จะมีของกินเพิ่มหนักขึ้น ถ้าฝนตกลงมาแหมครับ ตอนนี้นี่พอไปตะปุ้นนี่ถือว่า สภาพอากาศยังดีอยู่ แต่ว่า พอไปตังในห้วย บรรยากาศค่อนข้างจะเลวร้ายหน่อยครับ แต่ก็ยังดีที่ว่ามันมีลมนะ ลมมันตีมันพัดไปทางอื่น นี่ก็พอหัน หันดอยหันต้นไม้มาหน่อยหนึ่ง หายใจโล่งขึ้นครับ แต่ว่าเดี๋ยว มันก็จะไหม้มาใกล้สวนเข้าไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับรักษาสุขภาพตัวครับจนกว่าฝนจะลงมาพุ่นละ อากาศถึงจะดีขึ้นครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม